รีวิว APNX C1 เคสขนาดกลางดีไซน์เรียบหรู ตอนนี้นะคะครีมก็อยู่กับเคสคอมพิวเตอร์ พี ซี ค่ะ ที่เขาเนี่ยมีดีไซน์เรียบหรูแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ จากแบรนด์ใหม่อย่าง APNX นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ในวงการ ไอ ที นะคะ จากประเทศไต้หวันค่ะ ที่เขาเนี่ยได้ผลิตอุปกรณ์ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์นะคะ ที่ใช้วัสดุและการออกแบบมาได้อย่างพรีเมียม ซึ่งเคส APNX C1 ตัวที่อยู่กับครีมตรงนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเคสรุ่นแรกเลยค่ะ ที่แบรนด์เนี่ยได้ผลิตออกมาเพื่อวางจำหน่ายนะคะ หากเพื่อนๆกำลังสนใจเคสตัวนี้ครีมจะมารีวิวให้ดูค่ะ มาเริ่มกันที่ดีไซน์นะคะของเคส APNX C1 ค่ะ เขาจะเป็นเคสขนาดกลางนะคะ ที่มีขนาดความกว้างอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ มิลค่ะ ความสูงนะคะ ห้าร้อยสอง มิล แล้วก็ความลึก สี่ร้อยหกสิบสี่ มิลนั่นเองค่ะตัวนี้นะคะเขาจะทำจากวัสดุคุณภาพดีนะคะ ที่มีความแข็งแรงทนทานทนต่อรอยขีดข่วน และที่สำคัญเนี่ยก็ยังรองรับการระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี มาพร้อมกับกระจก tempered glass นั่นเองนะคะ โดยที่วางจำหน่ายจะมีทั้งหมด สอง สีก็คือสีขาวแล้วก็สีดำ จะมีความเรียบหรูนะคะ ดูพรีเมียมดูสะอาดตาค่ะ โดยที่มุมของตัวเคสนะคะ ก็จะมีความมนนั่นเองค่ะ โดยรอบๆของตัวเคสนะคะ ก็จะมีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ค่ะ ที่ช่วยให้อากาศเนี่ยไหลเวียนได้อย่างดีเยี่ยม มาพร้อมพัดลมแบบ เอ อาร์ จี บี ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิล สาม ตัว และ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลอีก หนึ่ง ตัวด้านหลังที่ติดมาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถที่จะติดตั้งพัดลมได้สูงสุดถึง สิบเอ็ด ตัวเลยค่ะ ติดตั้งได้เยอะขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเลยค่ะ เคสตัวนี้นะคะยังสามารถที่จะติดตั้งการ์ดจอรวมไปถึงชุดน้ำนะคะ ขนาด สาม พัดลมได้แบบสบายๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังรองรับเมมบอร์ดตั้งแต่ขนาด Mini ITX Micro ATX ไปจนถึง ATX ค่ะ ซึ่งพัดลมที่ติดบนตัวเคสนะคะ ก็จะเป็นของแบรนด์ APNX เอง ตัวนี้นะคะดีไซน์ของเขาเนี่ยจะดูพรีเมียมนะ และยังใช้วัสดุคุณภาพสูงอีกด้วย ซึ่งถ้าใครติดใจนะคะ ก็สามารถซื้อพัดลมของเขาเพื่อไปติดเพิ่มได้อีกด้วยค่ะ และสล็อตสำหรับการติดตั้งการ์ดจอนะคะ เพื่อนๆสามารถจะปรับได้ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนสะดวกมากๆเลยค่ะ ซึ่งจุดเด่นของเคสตัวนี้นะคะ คือเราสามารถที่จะถอดอุปกรณ์ต่างๆออกมาเพื่อทำความสะอาดได้ และยังสามารถติดตั้งกลับไปได้ง่ายๆด้วยค่ะ พอร์ตการเชื่อมต่อด้านบนตัวเครื่องหรือว่า front panel นะคะ ที่ตัวเครื่องเขาให้มาเนี่ยก็จะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง ช่องค่ะ ยู เอส บี ซี หนึ่ง ช่องนะคะ แล้วก็ช่องเสียบหูฟัง หนึ่ง ช่อง เคสตัวนี้นะคะ เขายังรองรับ expansion slot ค่ะ ได้ถึง เจ็ด ช่องเลยนะคะ และยังรองรับการติดตั้ง hard disk สามจุดห้า และก็ สองจุดห้า นิ้วได้อย่างละ สาม ช่องเลยค่ะ นอกจากนี้ด้านหลังของเขาเนี่ยก็ยังมีช่องจัดเก็บสายไฟนะคะ เพื่อนๆก็สามารถจัดระเบียบสายไฟได้ไม่รกตาแน่นอน และนี่คือ APNX C วัน นะคะ เคสพรีเมียมจากแบรนด์พรีเมียมที่ครีมได้รีวิวไปค่ะ จะใช้วัสดุที่ทนทานนะคะ มีการออกแบบดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถใส่เมมบอร์ดรวมไปถึงอุปกรณ์อื่นๆได้อย่างหลากหลาย มีให้เลือกด้วยกันถึง สอง สีก็คือสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ ใครที่ชอบความโมเดิร์นมินิมอลมีเคสตัวนี้วางบนโต๊ะคอมรับรองค่ะว่าสวยดูดีแน่นอนหากเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ เจ ไอ บี ค่ะ ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันให้ถึง สอง ปีเลยนะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่า ไลน์ แอท เจ ไอ บี Online สั่งครบ สามพัน มีบริการส่งฟรีภายใน สาม ชั่วโมงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ หรือถ้าหากเพื่อนๆนะคะ ต้องการพัดลมหรือว่า Heatsink ของ APNX นะคะ ทาง เจ บี เนี่ยก็มีวางจำหน่ายค่ะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ